ครับมาถู <laughs> มาโดยขุนมนเขาเอา
มาตัวยังมือ
เอามารู้ขุนมนเขาเอาวิธีเอาคนจอนที่บ้านเขาเรียกจอนไม่รู้เมืองไทยเขาเรียกอะไรครับ
ใส่ลูกพับหมด
อันนี้แรงไปยิงมานะครับ วิธีเอาออกนะฮะวิธีเอาคนออก แบบนี้ฮะ
ใส่เต้า
แต่ว่าแรงเคยเห็นเขาตั้งน้ำร้อนๆแล้วก็ไป แบบนั้นแต่อันนี้ครั้งแรกนะครับ วิธีเอาคนแบบนี้
เดี๋ยวมาต้องกินน่ะ
ไหนอะ
โอเค แล้วเราคิดก่อนนะ แล้วก็ ไปมาถ่ายทางตอนเยี่ยว ตอนสุกตอนดังตอนเผาของเรา
โต๊ะตัดเอาว่า
อืม
อะไรอันนี้
อืม
โอ้ยเอาขึ้นลานน่ะ
อืม มันจะเอา อุ้มไฟคนออกแล้วก็ไปล้างน้ำอีกทีก่อนเนาะ ตอนนี้มันก็ไม่น่ากินหรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้มันน่ากิน เดี๋ยวรอแป๊บนึง ไพ่มันลูกเลยก็เยอะก็มา นี่นะไปแอมได้ไม่สั่งได้แหลมได้ถึงหัว
ได้นำไป นะ
แต่ว่า มันถึงว่า ทรมานจัดมัน
เออเนาะ มันไล่ออกมาวันนั้น ไปถ่ายคลิปกินกันมันเนาะ
ใจนี่ได้เหรอมึงจะเอาใส่ไพ่เนี่ยก็ลองตัวนั่น
มันผิดไงอยู่นะ
โอ้มันตรงๆกันมันว่าล่างก่อนนะ
นั่นน่ะ ก็ให้ตา
นี่หมอนก็ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็มาหุงไฟให้มัน ขนมันออกหมดนะครับแล้วก็จะทำการสับ แล้วก็จะ เอาขี้เพี้ยมันไปทำมันขมๆนะครับแล้วไปดูกันวิธีการทำก็ เออจะอินกัน ในตอนนี้ก็สับ ใส่หม้อแล้วก็จะมี ตะไคร้ แล้วก็มะเขือเทศแล้วก็มีขิงเหี่ยวฮะย่างใครเอาขิงก็ไม่ยังไปเหี่ยวก็เดินมาขิงนี่ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอน <coughs> ตอนกินอีกทีนะคะพี่น้องแล้วก็อีกอย่างมนใส่ขี้พี่มันไปด้วยเนาะ ขี้เกียจให้มนก็ทิ้ง
เนี่ย
อืม
นี่ครับสุกเรียบร้อยแล้วครับ
เออนั่นแหละอยู่ทางข้างหน้ากับม้วนม้วนมาอีกก็มาพูดมา
คุณม้วนเขาทำ อร่อยมากหอมมากนะครับ นี่ครับ อีรอกสูงมากนะครับสูงกว่าแรงอีกครับ
เป็นลำ
อีรอกอีรอก
เป็นลำ
เนี่ย
มาเลยผมอยู่
นี่ครับอีรอก สูงมากครับสูงกว่าแรงอีกครับ ใหญ่มาก
หรอก อีโง่นี่เหรอบ้านเฮานี่เหรอ
อีรอก อีงออีงอที่บ้านเขาเรียกอีงอครับ นี่ครับ สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวแรงชิมให้ดูว่าอร่อยขนาดไหน ขุนมนเขาทำนะครับ อืมสุดยอดเลยครับ อร่อยมากครับ มาปางเป็นคนไปหามันฮะ หาซื้อกันหาสิ
หนึ่ง
นี่ครับ อร่อยจริงๆครับ นี่ครับ ไปแล้วอ่ะ
หาว่า
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้คลิปสั้นๆนะครับคลิปทำ เนื้อจอนนะครับ <laughs> แรงขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ